สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ที่รับชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสถานีเจริญนครนะครับ ของรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างห้างไอคอนสยามนะครับเนี่ยครับ ที่มีคนเดินเข้ามาเนี่ยครับ ทางออกจะไปทางไหนนะครับ นะครับ เมื่อลงจากสถานีเจริญนครใช่ไหมครับ ก็มาทางออกที่สามนะครับเนี่ยครับ จะมีป้ายบอกอยู่นะฮะ เนี่ยครับ ไอคอนสยามทางออกที่สามนะครับ ก็คือทางขวามือเนี่ยครับ นะฮะ นี่อันนี้หน้าตาของบัตรโดยสารนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นะครับ ตอนออกก็เสียบออกครับ นี่ครับ เสียบออกนะครับ ประตูก็จะเปิดนะครับ ตอนเข้าก็แตะเข้านะฮะ นี่ครับ ก็เป็นพื้นที่โดยรอบนะครับ อันนี้น่าจะ ไอคอนสยามเฟสสองนะครับนี่ครับ มีทางเชื่อมเข้าไปแล้ว เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ เนี่ย ก็เป็นลานกว้างนะครับ จัดกิจกรรมอะไรได้นะครับ นี่ครับ ห้องจำหน่ายตั๋ว นี่ครับ ทางเชื่อมนะครับโอ้ ยิ่งใหญ่มากครับ นี่ฮะ นี่ครับไอคอนสยามนะครับกว้างมากครับ กว้างกว่าที่เห็นนะไม่กว้างกว่าในความคิดมากครับ ตอนแรกนึกว่าไม่กว้างนะ กว้างมากครับ นี่ฮะ กว้างมากครับ อันนี้เหมือนจะมีงานปีใหม่พอดีเนาะจัดกิจกรรมพอดีนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับเนี่ยครับ ทางเข้าเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นบันไดเลื่อนนะครับ ขึ้นไปชั้นบนนะเนี่ย บันไดเลื่อนนะครับ มีสองฝั่งนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นไปนะฮะ บนก็เป็นสตาร์บัคนะครับเนี่ยครับสตาร์บัคนะ ก็ชมวิว หมอชมรถไฟฟ้าได้นะครับเนี่ยครับสตาร์บัคนะครับ สองรถไฟฟ้าได้สบายเลยฮะ นะครับสายสีทอง เนี่ย อันนี้ก็มองย้อนกลับไปนะครับ นี่ฮะ ด้านบนเนี่ยครับ ก็เป็นที่รอ อ่ารอรถนะเนี่ยครับ รถวิ่งมาทางนี้ครับ นี่ฮะ ครับ นี่ฮะ อันนั้นก็เป็นเฟสสองเนาะไอคอนสยาม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูถนนกันนะครับ อันนี้เป็นบันไดเลื่อนทางขึ้นนะครับก็มีบันไดเลื่อนด้วยนะครับมีลิฟต์ด้วยนะอันนี้เป็นบันไดเลื่อนนะครับ นี่ครับทางขึ้นลงนะครับนี่ครับขึ้นมาเนี่ยนะบันไดเลื่อน ขึ้นมาเขาจะเข้าห้างก็เข้านะครับถ้า มาฝั่งนี้ก็ไปสถานีนะครับ นี่ฮะ ก็มีพื้นที่ เผื่อรองรับไว้เยอะนะครับ สถานีเจริญนครนะครับรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับก็มาเที่ยวห้างไอคอนสยามได้นะครับตอนนี้ นะครับ นี่ครับมาดูด้านล่างกันนะครับ นี่ครับถนนด้านล่างนะครับตรงกลางก็ยังมีทำงานอยู่นะครับหน้างานพวกประปาครับนี่ฮะประปา นะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับระบบรถไฟฟ้าหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งานวางท่อประปานะครับ ไปแล้วครับนี่ น้องทองหยิบของหนอของเราครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ วิ่งไปแล้วครับ มุ่งหน้าสถานี กรุงธนบุรีนะครับ นะครับรถก็ค่อนข้างติดนะฮะ นะครับ ก็มีเจ้าที่คอยดักรถเขาออกห้างอยู่นะครับ เนี่ยฮะ นะครับ ก็เป็นลานกว้างเลยครับเนี่ยฮะ แล้วก็เป็นห้องจำหน่ายตั๋ว นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับห้องจำหน่ายตั๋ว ว่าสถานีเจริญนคร มีกี่ตู้นะครับสถานีกรุงธนบุรีมี อ่ามีสองเครื่องนะครับ นะฮะ นะครับ สวยงามนะครับเนี่ยครับสถานีด้านบนนะเนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้ จำหน่ายตั๋วนะครับว่ามีเท่าไหร่นะฮะ เหมือนมีตู้หนึ่งกำลังน่าทำอยู่นะครับ นะครับมองอีกรอบหนึ่งครับ เนี่ยฮะก็จัดงานอยู่นะฮะ ทางเชื่อมเข้าห้างไอคอนสยามนะครับ นี่ฮะ ไม่รู้ว่ามีกี่ มีกี่ตู้เนาะมีหนึ่งสอง มีตู้จำหน่ายตั๋วกี่กี่เครื่องครับที่นี่
จะมีเครื่องสองเครื่องตรงนี้ครับ แล้วก็ฝั่ง
อ๋อ ที่อีกกี่เครื่องครับ
สองเครื่อง
เป็นสี่ใช่ไหม ก็มีทั้งหมดสี่เครื่องจำหน่ายตั๋วนะครับขอบคุณครับรับแบงค์ได้นะครับอันนี้ เนี่ยครับก็มีทั้งหมดสี่เครื่องนะครับเครื่องจำหน่ายตั๋ว ที่สถานีเจริญนครนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับสถานีเจริญนครนะครับ อันนี้ลิฟต์นะครับอยู่นี่ครับลิฟต์ลงมาชั้นล่างนะครับเนี่ยฮะลิฟต์ เดี๋ยวไปลองลิฟต์ดูนะครับว่ากดได้ป่ะนะฮะ ลองดูเนาะ ขึ้นไหม อ่าใช้ได้นะครับลิฟต์ นี่ฮะ พอใช้ได้นะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับสถานีเจริญนคร รถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ รีวิวสถานีเจริญนครนะครับก็ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ